ดู สัตว์ตัวไหน ร้องเจ๊ยกเจ๊ยก ใช่ เก่งมาก ตัวอะไรคะ
เตียง
ลิง ลิงกินอะไรคะ
กินกินด้วย
ลิงกินกล้วย เก่งมากค่ะ อ่ะ สัตว์ตัวไหนร้องอบอบ อืม เก่งมาก ตัวอะไรคะ ร้องอบอบ
กบ
กบ เก่งมาก กบกิน
กินอะไร
กินแมลง เก่งมากค่ะ สัตว์ตัวไหนร้อง <laughs> เก่งมาก ตัวนี้ตัวอะไรคะ
เขีย
สิงโต
กินตู
ใช่ สิงโตกิน
เนื้อหมู
กินเนื้อ ใช่ เนื้อหมู เก่งมากค่ะ สัตว์ตัวไหน กินอ้อย สัตว์ตัวไหนกินอ้อย ตัวไหนกินอ้อยคะ อ้าว ตัวนี้กินอะไรคะ
หมา
หมากิน
กินอ้อย
หมากินกระดูกค่ะ
กระโดด
ใช่ หมากินกระดูกเก่งมาก
อ้อยอ้อยอ้อยอยู่ไหน
อ้าว ช้าง กินอ้อยค่ะ
อ้อย
เก่งมากค่ะ อ่ะ แล้วตัวนี้ ตัวนี้คืออะไรคะ
เป็ด
เป็ด เป็ดกิน
กินปลา
กินปลา เก่งมาก ไหน เป็ดร้องไงคะ
แกวะแกวะแกวะ
แควก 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 เก่งมากค่ะ
เป็ด
อ้าว พันมาดูกัน แล้วชุดนี้ตัวไหนร้องอุดอุดคะ ใช่ เก่งมากอัน